เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาขอต้อนรับเข้าสู่HereHuad Channel กับช่วง ฟีฟ่าฟูลทีม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ Full Team นักเตะดำแต่ดี ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนสีผิวแต่อย่างใดนะครับทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็แต่ละคนนี้ก็ถึงจะผิวดำแต่ก็หล่อแบบดำๆนะครับ โอเคครับเรามาได้ดูนักเตะกันเลยดีกว่าครับ ก็เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับ ใช้เป็นสตีฟมองดองด้าจากฝรั่งเศสนะครับ แบ็คขวาครับใช้เป็นบาการีซานย่าจากฝรั่งเศสเช่นกัน แบ็คซ้ายครับใช้เป็นดาวิดอาราบาจากออสเตรียนะครับ คู่เซนเตอร์ครับเริ่มที่ริโอเฟอร์ดินานด์ครับจากอังกฤษนะครับเลิกเล่นไปแล้วเป็น limited ไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเป็นเจอโรมบัวเต็งนะครับจากเยอรมนี กองกลางตัวรับเป็นเอ็นโกโลกองเต้จากฝรั่งเศสนะครับมิดฟิลด์ใช้เป็นยาย่าตูเร่จากไอวอรี่โคสต์ตัวนี้นี่ขาดไม่ได้ครับกองกลางตัวตัดผมและค่าตัวแพงที่สุดนะครับพอป๊อกเด้งป๊อกบาร์ครับผมปีกขวาใช้เป็นซาดิโอมาเน่จากเซเนกัลนะครับปีกซ้ายใช้เป็นคิงรี่โกมองจากฝรั่งเศสนะครับนักเตะฝรั่งเศสนี่เยอะใช้ได้เลย และหน้าเป้าของเราครับเป็นไอ้แมลงสาบครับดิดิเย่ดร็อกบาจากไอวอรี่โคสต์นะครับ โอเคแผนเรามาใน 4-3-3 นะครับแผนถนัดของผมนั่นเองครับเกมบุกก็ขึ้นทุกตัวครับยกเว้นกองกลางตัวรับและ ผู้เซนเตอร์ครับ เกมรับนะครับก็ 5 ตัวครับลงหมดเลยนะครับเป็นกองหลัง 4 ตัวและกองกลางตัวรับอีก 1 ตัวนะครับ ส่วนแท็กติกของเรานะครับเน้นส่งสั้นนะครับแล้วก็เกมเร็วนะครับนี่ครับการเล่นก็แบบเร็วส่งลูกสั้นนะครับยืนตำแหน่งตามแผนครับเกมรุกก็ปานกลางนะครับการส่งบอลเปิดบอลก็ระยะใกล้ครับเน้นชิ่งบอลนะเข้าทำก็ปกติครับยืนตำแหน่งตามแผน เกมรับนะครับยืนคุมโซนนะครับแล้วก็ดุดันแบบรอบคอบนะไม่เข้าพรวดพลาดนะไล่บอลก็ตามประกบแบบปกตินะครับส่วนแนวป้องกันก็อิสระครับแนวโน้มของทีมก็ลงมาขีดหนึ่งนะครับโอเคครับเราไปใช้นักเตะดำแต่ดีลุย ranking กันเลยดีกว่าครับจัดไป เกมแรกครับดำแต่ดีลุย เฮ้ยเอเซียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยง่ายไป มา ลุยครับ ดอกบาวิ่งแล้วก็ไปอ้าวหลุดดีอย่างนี้โอ้โหโอ้โหได้อยู่ ยิงไปเลย yes เค นำเร็วโอ้โหคมจริงแมลงสาบไอ้ โอ้โหดำจริงว่ะ ว้าว ว้าวโอ้โหเร็วจริง เร็วจริงไรจริงมาเน่โอ้ยโอ้โหโอ้โหใครวิ่งมาชนวะเดี๋ยวได้อยู่โอ้อยากรู้จริงมันเป็นใครยาย่าใช่ไหมนั่นไงยาย่าโอ้โหณเดชน์อยู่ไหนเนี่ย มีอาการลั่นเล็กน้อยโอ้แต่โอ้ยังได้นี่หว่าเป็นแผนของเขานี่เองครับเอาโดนเปิดแล้ว โอ้ยโดนโอ้โหเกือบโดนดีไม่เข้ากรอบ โอเคยาย่ายังได้ ไปยาย่า อู้หูได้อยู่ยิงไปเลย โอ้โหชนเสาสามเรียบโอ้ยติดบล็อก ไอ มาดร็อกบ้าโอ้โหละ ลามอส แข่งจังวะมงโอเค โอ้ยังโดนบุกอยู่ โดนบุกอยู่ยังโดนบุกอยู่ ติดบล็อกโอ้ยโดนเตะมุม มา มงโอเคมงเอาชิบหายเคียรินี่โอ้โห โอ้ยจะโดนให้ได้ เอาเลยครับจังหวะนี้โอ้ยสวน มา มีความเร็ว มีความเร็ว เอาแล้วจังหวะนี้ ต้องกินหมูแหละยิงโอ้โหจังหวะสวนกลับครับผม เหมาสองแบบดร็อกบาร์ เฮ้ย ไอหัวไข่ไอหัวไข่ เอ้ย เอ้ยชไนเดอร์ว้ายได้ เอาแย่งได้อีกแล้วกองเต้โอ้กองเต้แย่งบอลดีมากเลยนะ ไป ส่วนครั้งสุดท้าย มาเน่ มาเน่เอาไง โอ้จบเกมเฉยไม่เป่าตั้งแต่แรกว่ะ โอเคครับเกมแรกชนะไปแล้ว เกมที่2 Kick Off เอาแล้วเอาแล้วโดนปอกบาดุปอกบายาโอ้โหชิบหายไม่ทันโอ้ยเซฟได้ซะงั้น โอ้ยังโดนบุกอยู่อ่ะ โอ้ยกิสมันอุ้ยโดนจนได้อ่ะโอ้โหมันวิ่งไม่ทัน โอ้ย มานี่หาประตูตีเสมอ เปิดเลย ไม่ถึงอ้าวโล่งๆอ่ะโอ้โหไม่เข้าโอ้เซฟได้ไงวะ เซฟไปได้ยังไง โอ้โดนเบียดเลยบีดิช ยก โกมองหลุดยิงโอ้โหรับหน้า ก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ มา อันนี้อีกแล้ว ฟืบ ดอกบายิงโอ้โหติดบล็อกช้าไป มาเลือกเรื่องสกัดบอลไว้ใจกองเต้ ดอกบาพลิกอุ้ยไม่ได้เกือบ พลิกได้แล้ว อุ้ยเอาใหม่ ควรเปลี่ยนยิงเอาหลุดแล้วยิง มันต้องอย่างนั้น โอ้แปลว่า เกมที่แล้วก็ดอกบายิงคนเดียว2ลูกเกมนี้ยิงลูกนะโอ้โหโหดมาก เอาจบเกมเฉยโอ้โห เอา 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 โอ้โห เคลียร์ เคลียร์ โอ้โห ชิบหายหลุด โดน โอ้ยสี่ super save เซฟแบบ slow motion โอ้โห จ่ายเสีย โอ้โห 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 โอเค อุ้ย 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 ไปเข้าทางเขา อุ้ย อุ้ย โอ้โห มั่วมาก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย อย่าพลิก โอเค เดี๋ยวเผ็ด คนละพลิก เปิด โอ้โห ลึกเกิน <laughs> ลึกเกิน อ้าว เอาแล้ว จังหวะนี้ มีโอกาส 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 โอ้โห ไม่ได้อยู่ดีอะ แน่นเว้ย มานี่ หลุดมาแล้ว จ่าย อุ้ย ป๊อกบา โอ้โห ได้อยู่ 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 เอาแล้วครับ จังหวะนี้ ขอเถอะ พลิก ยิง โอ้ย ไม่ทันช้าไป เอา ได้อยู่ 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 เอา นวดเข้าไป มา ซานย่ายิง โอ้โห ซานย่าก็มาเน่แล้วแรก มาเน่ โอ้โห มาดินี่ เอา โอ้โห แย่งจะง่ายเลย เหมือนแย่งมาจากเด็กอ่ะ โอ้ จบเกมจุดโทษ นี่ ให้เขาเองนะ คนจริงยิงกลาง บอกไว้เลย มุมเดิมชัวร์ โอ้โห ยิงกลางคืนไป กลางอีกสักรอบจะเป็นอะไรไป กลางเหมือนเดิม โอ้ย เบี่ยงซ้ายนิดเดียว โอ้ เบี่ยงขวา มา ยิงขวาบ้าง โอเค เกือบไป ครั้งนี้เบี่ยงซ้ายชัวร์ โอ้ย ยังมุมเดิมว่ะ ขวา อ่ะ ขวา อึ๊บ อุ้ย เกือบโดนเซฟ มา เซฟได้ลูกนี้ ชนะไปเลย ซ้าย โอ้โห มุมเดิมนี่หว่า เอาละ คิงลี่โกมอง ยิงให้เข้านะ จะได้ชนะ นะ เอาเป็นว่าขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายแล้วกัน ไป ฟึบ yes ชนะอยู่ เกมสุดท้าย ลุย เอาแล้ว โอ้ย ดีมาเรีย โอเค จ่ายคืนไป หลุดแล้ว โอ้โห เร็วจี๊ดจ๊าด แล้วก็ยิง โอ้โห ซาดิโอมาเน่ โอ้ มาเน่ มาแน่ แชมป์มาแน่ ไม่ใช่ เอา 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 ง่ายไป ไป โกมอง เอาแล้ว ยาย่า จ่ายซ้าย โอ้โห จ่ายไม่ค่อยดี ไม่เป็นไร เอ้า โอ้ โอ้ย เอาไงดี พอกบาว่างแล้ว มา ปาดเข้าในแล้วก็โอ้โหชาร์จโอ้โหติดมีอีกแต่แรกว้าว จะเลี้ยงเข้าโกแล้วไงเนี่ย เอา อุ้ยเอาแล้วสัญญาป้อมยิงโอ้โห นี่แบ็คขวานะเนี่ยยิงสะคมยิงสะกองหน้าอายเลย สุดยอด โอ้ยโดนหม่งอ๋อเกลียดลูกหม่ง โดนหม่งเสยเลย ฟืบหนึ่งทีอ้าวแล้วก็ยิงติด ยิงดื้อๆเลย เอาโปเต็งเสียงง่ายๆเอ้ยหลุดแล้วโดนโอเค ด็อกบาร์โด่งๆนี้ด็อกบาร์เอาบอลลงดีๆแล้วก็ยิงโอ้โหไม่ได้ว่ะ มาเน่ เปิดมาเอาอีกรอบนึงด็อกบาร์ให้โอกาสอีกรอบนึง ให้โอกาสโอ้โหเจาะๆอย่างนี้โอ้โหจะเป็นเหลืออะไร ว้าว้าวิ่งวิ่งวิ่ง ดำแต่ดีเว้ย วิ่งไปไหนวะ ไปเปิดมงตั้ง โอ้ยยิงไม่ยังไม่ได้โอ้โห ด็อกบ้า เอาจังหวะนี้โล่งๆก็เอา2ครับโอ้ 4-1 แวว เช็คบิน อ้าว บุกครั้งสุดท้ายก่อนจบเกม เอาไปที่5ดีไหม เอาดีไหมโกมอง โกมองโอ้ไม่เอาใช่ไหมโอเคไม่เอาก็ไม่เอา ไปจบเกมโอเคจบเกมที่3เรียบร้อยครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเตะดำแต่ดีเอาชนะไปได้3เกมเลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับนักเตะดำแต่ดีของเพื่อนๆมีใครบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอมาเฮ้ยลาเฮ้ยถูกแล้วไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย